เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินเฮรันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะคุณธนภัทรอยู่กรุงเทพเหมือนดิฉันเนาะเพราะฉะนั้นเราคงจะเคยชินกับการจราจรในตอนเช้าที่ติดกระหน่ำมาก
ใช่ครับ ใช่ตอนเย็นด้วยครับ
ตอนเย็นก็ติดกระหน่ำมากเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีบ้านกับที่ทำงานอยู่ใกล้กันนี่ถือเป็นลาภอันประเสริฐเนาะ
<laughs> จริงครับ
นั่นแหละคราวนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพก็ดีหลายๆคนก็มาเช่าบ้านอยู่เนาะแต่ว่าที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านกรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านของหน่วยงานท้องถิ่นแห่งหนึ่งเรื่องเป็นไงคะ
ใช่ครับ ครับอย่างที่คุณณปภัสได้พูดไปนะครับว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในระบบราชการแล้วการที่คุณจะเบิกค่าเช่าบ้านได้หรือไม่ได้ก็จะมีกฎมีระเบียบให้ปฏิบัติตามนะครับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับเราก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับไปรู้จักกับการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านกรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านนะครับของหน่วยงานท้องถิ่นแห่งหนึ่งซึ่งมันมีผลการตรวจสอบที่น่าสนใจนะครับว่าเราเนี่ยเบิกได้ทุกกรณีไหมกรณีไหนเบิกได้กรณีไหนเบิกไม่ได้นะครับแล้วการชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยมันแตกต่างหรือเหมือนกับการเบิกค่าเช่าบ้านปกติทั่วไประเบียบเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้นะครับขอต้อนรับคุณกนกวรรณขันทองนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องที่คุณธนภัทรเกริ่นไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของค่าเช่าบ้านนะคะแต่คราวนี้เรื่องที่เราเลือกตรวจเนี่ยนะคะไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้องขอกล่าวว่าตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 เนี่ย ตามมาตรา 53 เนี่ยกำหนดหน้าที่และอำนาจให้ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ตรวจเงินแผ่นดินตามนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน และหลักเกณฑ์มาตรฐานเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกำหนดนะคะ และตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง และตรวจผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐ ทั้งนี้นะคะสามารถมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการตรวจสอบได้และได้ให้นิยามตรวจเงินแผ่นดินตามมาตรา 4 เนี่ยตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยหมายความว่าตรวจสอบการเงินของหน่วยรับตรวจ ซึ่งรวมถึงตรวจการจัดเก็บรายได้รายรับการใช้จ่ายการใช้ประโยชน์การเก็บรักษาและการบริหารซึ่งเงินทรัพย์สินสิทธิและประโยชน์ของหน่วยรับตรวจหรือที่อยู่ในความครอบครองหรืออำนาจการใช้จ่ายของหน่วยรับตรวจเนี่ยว่าเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนการปฏิบัติราชการหรือไม่และตรวจว่าการใช้จ่ายเงินหรือการใช้ประโยชน์นั้นเนี่ยเป็นไปตามวัตถุประสงค์ประหยัดเกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพหรือไม่อีกทั้งในการตรวจเงินแผ่นดินนะคะนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้การดำเนินการของหน่วยรับตรวจเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ที่จะต้องรักษาวินัยการเงินการคลังและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดไว้นะคะค่าเช่าบ้านข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิทธิและประโยชน์และสวัสดิการที่รัฐเนี่ยจัดให้แก่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อช่วยเหลือในด้านภาระค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับที่พักอาศัยให้แก่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากได้รับคำสั่งให้ไปประจำสำนักงานในต่างท้องที่โดยที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถจัดที่พักอาศัยให้อยู่หรือมีบ้านของตนเองหรือคู่สมรสเนี่ยแต่ได้ถูกทำลายหรือเสียหายเนี่ยเนื่องจากภัยพิบัติจนไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้หรือไม่มีเคหสถานเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองหรือของคู่สมรสในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่โดยไม่มีหนี้ค้างกับสถาบันการเงินนะคะก็ให้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้นั้นเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตามที่เช่าบ้านเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและได้จ่ายเงินค่าเช่าบ้านนั้นไปจริงนะคะรวมทั้งให้ข้าราชการมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านที่เช่าซื้อบ้านหรือผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านที่ค้างชำระอยู่ในท้องที่ที่ประจำสำนักงานใหม่เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยและได้อาศัยอยู่ในบ้านนั้นจริงก็สามารถที่จะนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือผ่อนชำระเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยมาเบิกค่าเช่าบ้านแทนการเช่าบ้านได้ค่ะทั้งนี้เนี่ยอย่างสูงก็ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่กำหนดไว้ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านท้ายระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2562 โดยในการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านนะคะกรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยก็มีที่มาที่ไปนะคะและได้ให้ความสำคัญเนี่ยสืบเนื่องจากในการตรวจสอบรายงานการเงินประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2565 ของสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทนะคะ พบข้อบกพร่องเกี่ยวกับการจ่ายค่าใช้จ่ายบุคลากรประเภทค่าตอบแทน ค่าเช่าบ้านเนี่ยมีการเบิกจ่ายเงินเกินสิทธิ์ที่ตนเองจะได้รับ และมีมูลค่าความเสียหายเนี่ยค่อนข้างสูง ดังนั้นผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินโดยสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้กำหนดให้มีการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านเนี่ยตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีพ.ศ. 2566 โดยจะเน้นการตรวจสอบการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้าน กรณีผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
ก็จุดเริ่มต้นก็จะมาจากข้อบกพร่องที่ตรวจสอบพบว่ามีการเบิกจ่ายเงินเกินสิทธิ์นะครับ ทีนี้อยากจะทราบว่ากรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านนะครับ มันมีข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องที่เราใช้ในการตรวจสอบบ้าง แล้วก็มีข้อตรวจพบอะไรที่สำคัญนะครับ
ค่ะในการตรวจสอบค่าเช่าบ้านกรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาในการตรวจสอบเนี่ยประกอบด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านข้าราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2562 หนังสือกระทรวงมหาดไทยที่มท 0808.2/ว 5862 ลงวันที่ 12 ตุลา 2559 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2547 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งจากการตรวจสอบของสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทเนี่ยมีข้อบกพร่องที่สำคัญจำนวน2ประเด็นเนี่ยในประเด็นที่1เนี่ยในการยื่นขอรับค่าเช่าบ้านตามแบบขอรับค่าเช่าบ้านแบบ 6005 เนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านนะคะไม่ยื่นหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองกรณีสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยมีวงเงินสูงกว่าราคาบ้านตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 พ.ศ. 2562 ข้อ 14 วงเล็บ 5 เนี่ยก็กำหนดว่าหากเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยสูงกว่าราคาบ้านเนี่ยให้นำค่าผ่อนชำระเงินกู้มาเบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการได้
ครับ
โดยคำนวณตามหลักเกณฑ์นะคะและวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดส่วนในการยื่นขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านตามแบบ 6005 เนี่ยให้ยื่นต่อผู้รับรองการใช้สิทธิ์พร้อมด้วยสัญญาเช่าบ้านสัญญาเช่าซื้อหรือสัญญากู้เงินเพื่อชำระราคาบ้านและหลักฐานอื่นนะคะที่เกี่ยวข้องในกรณีการยื่นหลักฐานที่เป็นสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยก็จะต้องแนบสัญญาซื้อขายบ้านสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินหรือสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้านเนี่ยแล้วแต่กรณี เพื่อเป็นหลักฐานประกอบด้วย และหากวงเงินในสัญญาดังกล่าวเนี่ยต่ำกว่าสัญญาเงินกู้เนี่ย ข้าราชการส่วนท้องถิ่นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยต้องยื่นหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองว่าหากมีการกู้เงินตามวงเงินในสัญญาดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใด ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารการยื่นขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านนะคะพบว่าผู้ใช้สิทธิ์ทำสัญญาเงินกู้กับสถาบันการเงินเนี่ยในวงเงินที่สูงกว่าราคาตามสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดิน โดยผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยไม่ยื่นหลักฐานรับรองการผ่อนชำระรายเดือนจากสถาบันต่อผู้รับรองการใช้สิทธิ์เพื่อประกอบการพิจารณาข้อมูลในการขอรับค่าเช่าบ้าน ในส่วนของประเด็นที่2เนี่ยคือมีการเบิกค่าเช่าบ้านกรณีนี้เกินอัตราสิทธิ์รายเดือนที่จะได้รับ ซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยข้อ14เนี่ยในกรณีที่ข้าราชการส่วนท้องถิ่นมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตามระเบียบนี้เนี่ยได้ชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านที่ค้างชำระอยู่ในท้องที่ที่ประจำสำนักงานใหม่เนี่ยเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยแล้วก็ได้อยู่อาศัยในบ้านนั้นจริงเนี่ยก็ให้ข้าราชการผู้นั้นเนี่ยมีสิทธิ์นำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อหรือค่าชำระผ่อนเงินกู้ดังกล่าวเนี่ยมาเบิกค่าเช่าบ้านได้ไม่เกินจำนวนที่กำหนดไว้ตามบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านท้ายระเบียบซึ่งกรณีนี้นะคะเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยสูงกว่าราคาบ้าน ในระหว่างตรวจสอบเนี่ยทางหน่วยงานนะก็ได้แจ้งให้ผู้มีสิทธิ์นะทำหนังสือถึงสถาบันการเงินเพื่อขอหลักฐานรับรองการผ่อนชำระรายเดือนเพื่อประกอบการตรวจสอบว่า หากเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยสูงกว่าราคาบ้านจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใดซึ่งจากการตรวจสอบหนังสือรับรองการผ่อนชำระรายเดือน ตามวงเงินในสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยก็จะพบว่ามีการเบิกจ่ายเงินเกินยอดที่มีสิทธิ์เบิกรายเดือนนะคะ จากประเด็นข้อตรวจพบดังกล่าวเนี่ย ก็จะขอยกตัวอย่างนะคะผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านซื้อบ้านพร้อมที่ดินตามสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยจำนวน 200,000 บาทแต่ในกนะคะทำสัญญาเงินกู้เป็นจำนวน 800,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยในกเนี่ยมีวงเงินในสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย ต่ำกว่าสัญญาเงินกู้ในกก็ต้องยื่นหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองว่า หากกู้เงินจำนวน 200,000 เนี่ย ตามสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใด ซึ่งจากการตรวจสอบหนังสือรับรองของธนาคารเนี่ยก็พบว่า จำนวนเงินเนี่ยในการผ่อนชำระรายเดือนที่ธนาคารรับรองนะคะรับรองมาให้เพียง 1,000 บาทซึ่งผู้มีสิทธิ์เนี่ย เบิกจ่ายเงินจากหน่วยงานในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 3,500 บาทซึ่งเป็นการเบิกจ่ายที่เกินยอดที่มีสิทธิ์เบิกจ่ายรายเดือนค่ะ
ค่ะ แล้วจากที่เล่าให้เราฟังมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายก็ดีข้อตรวจพบก็ดีเนี่ย คือถ้าสรุปประเด็นออกมาแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรส่งผลกระทบอะไรและก่อให้เกิดความเสียหายอะไรอะคะ
ค่ะจากข้อตรวจพบดังกล่าวนะคะมีสาเหตุเกิดจากผู้มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่ยื่นเอกสารหลักฐานรับรองการผ่อนชำระรายเดือนจากสถาบันการเงินในกรณีที่วงเงินในสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยต่ำกว่าสัญญาเงินกู้เพื่อประกอบการพิจารณาให้ครบถ้วน แล้วก็ประกอบกับผู้ที่มีหน้าที่ในการเบิกจ่ายเงินนะคะก็ไม่นำเอกสารดังกล่าวเนี่ยมาใช้เป็นหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณาอนุมัติเบิกจ่ายกรณีผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านนะคะทำสัญญาเงินกู้กับสถาบันการเงินในวงเงินที่สูงกว่าราคาตามสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยแต่ไม่มีหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองว่าหากมีการกู้เงินตามวงเงินในสัญญาดังกล่าวจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใดเพื่อใช้เป็นเอกสารประกอบในการพิจารณาอนุมัติการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านหากจำนวนเงินผ่อนชำระรายเดือนที่สถาบันการเงินรับรองต่ำกว่าจำนวนเงินตามสิทธิ์ที่กำหนดไว้เนี่ยตามอัตราค่าเช่าบ้านท้ายระเบียบกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะหน่วยงานก็จะต้องเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านรายเดือนให้แก่ผู้ใช้สิทธิ์ตามจำนวนที่สถาบันการเงินรับรองจากกรณีดังกล่าวผู้มีสิทธิ์เนี่ยไม่ยื่นเอกสารหลักฐานการรับรองเนี่ยเพื่อประกอบพิจารณาให้ครบถ้วนเนี่ยส่งผลกระทบทำให้มีการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านรายเดือนเกินสิทธิ์ที่จะได้รับ และทำให้เกิดความเสียหายรวมเป็นจำนวนค่อนข้างสูงค่ะ
แล้วข้อตรวจพบทั้งสองข้อนั้นนะครับ เราประชุมปิดตรวจกับหน่วยรับตรวจแล้วเนี่ย เราแจ้งให้หน่วยรับตรวจทราบแล้ว หน่วยรับตรวจชี้แจงกลับมายังไงบ้างครับ
จากข้อตรวจพบทั้งสองกรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานได้ชี้แจงถึงสาเหตุซึ่งหน่วยงานเนี่ยก็ได้ชี้แจงสาเหตุว่าเกิดจากเจ้าหน้าที่เนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจในระเบียบจึงทำให้มีเอกสารหลักฐานไม่ครบถ้วนโดยหน่วยงานเนี่ยได้แจ้งให้ผู้มีสิทธิ์ทำหนังสือถึงสถาบันการเงินเพื่อขอรับรองการผ่อนชำระรายเดือนแล้วและหน่วยงานเนี่ยก็ได้ตรวจสอบและยอมรับว่าได้มีการเบิกจ่ายเงินเกินสิทธิ์รายเดือนที่จะได้รับค่ะ
ครับ แล้วสตงให้คำแนะนำสำหรับกรณีนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะเมื่อหน่วยรับตรวจเนี่ยได้ชี้แจงมาแล้วสตงเนี่ยได้ให้คำแนะนำในกรณีประเด็นที่1เนี่ยในการยื่นขอรับค่าเช่าบ้านตามแบบขอรับค่าเช่าบ้าน6005เนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่ยื่นหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองกรณีสัญญากู้เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยที่มีวงเงินสูงกว่าราคาบ้านเนี่ยการที่ผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านกรณีผ่อนชำระเงินกู้นะคะไม่ยื่นหลักฐานการรับรองรายเดือนจากสถาบันการเงินในกรณีสัญญาซื้อขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยต่อผู้รับรองการใช้สิทธิ์เพื่อประกอบการพิจารณาข้อมูลขอรับค่าเช่าบ้านเนี่ยเป็นการปฏิบัติไม่เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่นพ.ศ.
2548 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 4 พ.ศ. 2562 ข้อ 14 วงเล็บ 5 นะคะและหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2559 สตง.เนี่ยจึงขอให้กำชับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ศึกษาทำความเข้าใจในระเบียบดังกล่าวและถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดเพื่อป้องกันมิให้เกิดในโอกาสต่อไปนะคะส่วนในประเด็นที่2เนี่ยการเบิกค่าเช่าบ้านเกินอัตราสิทธิ์รายเดือนเนี่ยสตง.เนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำในกรณีนี้โดยผลการตรวจสอบเนี่ยเข้าลักษณะเป็นการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 มาตรา 37 นะคะที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจะจ่ายเงินได้ก็แต่โดยอาศัยอำนาจที่มีอยู่ตามกฎหมายและการใช้จ่ายเงินของรัฐเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่หรือการดำเนินงานเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างโปร่งใส คุ้มค่าและประหยัดและมาตรา 38 เนี่ยที่กำหนดให้ผู้มีอำนาจอนุมัติการจ่ายเงินมีหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยการจ่ายเงินของหน่วยงานของรัฐเนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายตามที่ได้รับอนุมัติให้จ่ายนะคะจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานเนี่ยสตง.เนี่ยจึงขอให้ทางหน่วยงานเนี่ยดำเนินการเพื่อให้มีการชดใช้ค่าเสียหายและดำเนินการทางวินัยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านเกินสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ หน่วยรับตรวจชี้แจงแล้ว เราให้คำแนะนำแล้ว แล้วตอนนี้หน่วยรับตรวจเขาดำเนินการแก้ไขตามที่เราแนะนำไหมคะ
เมื่อหน่วยรับตรวจได้รับคำแนะนำจากสตง.แล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยหน่วยรับตรวจได้ดำเนินการกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านเนี่ยโดยเคร่งครัด พร้อมทั้งได้แจ้งให้ผู้ที่เบิกเกินสิทธิ์เนี่ยรับทราบและชดใช้ค่าเสียหายในส่วนที่เบิกเกินสิทธิ์โดยจะให้ส่งเงินคืนให้กับหน่วยงานซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้เบิกเงินเกินสิทธิ์นะคะได้ส่งเงินคืนบางส่วนและในส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการส่งคืนให้ครบถ้วนโดยเร็วและในส่วนของการดำเนินการทางวินัยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านเกินสิทธิ์เนี่ยหน่วยงานก็ได้ชี้แจงว่าได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะโดยได้ดำเนินการตรวจสอบพยานเอกสารและสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านอาจจะประกอบด้วยคณะกรรมการตรวจสอบสภาพบ้านผู้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานประกอบการขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านผู้อนุมัติให้เบิกจ่ายค่าเช่าบ้านซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ย ก็พิจารณาแล้วมีความเห็นว่าผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่เบิกเงินเกินสิทธิ์เนี่ย ไม่มีพฤติกรรมร่วมนะคะกระทำความผิดทำให้เกิดการปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องทั้งนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มิได้มีเจตนาทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นแต่อย่างใดเพียงแต่มีข้อบกพร่องในการตรวจสอบเอกสารและเป็นการเข้าใจผิดเนื่องจากมิได้มีการศึกษาระเบียบให้เข้าใจ ซึ่งหน่วยงานนะได้ทำหนังสือว่ากล่าวตักเตือนบุคคลที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องในประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นลายลักษณ์อักษรและเน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบเพื่อมิให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
ก็เรียกได้ว่าคำแนะนำของสตงนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อหน่วยรับตรวจส่งผลให้การปฏิบัติงานลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยในอนาคตนะครับทำให้เกิดความถูกต้องไม่เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานและเกิดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรที่เป็นประโยชน์กับการปฏิบัติงานของหน่วยรับตรวจรวมถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินเชิญเลยครับ
อยากจะแนะนำหน่วยรับตรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นหรือข้าราชการพลเรือนทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะอยากจะให้ท่านน่ะให้ความสำคัญในการเบิกจ่ายเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับสิทธิ์และสวัสดิการที่ทุกท่านมีว่าสิทธิ์ที่จะได้รับเนี่ยท่านมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะที่จะต้องไปตรวจสอบรับรองสิทธิ์ต่างๆตรวจสอบอนุมัติในการเบิกจ่ายอยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังรอบคอบในการตรวจสอบเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนถูกต้องเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวข้างต้นเนี่ยเกิดจากผู้มีสิทธิ์เนี่ยไม่ยื่นเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณาให้ครบถ้วนและผู้มีหน้าที่ในการเบิกจ่ายเงินเนี่ยก็ไม่นำเอกสารดังกล่าวมาเป็นหลักฐานเพื่อประกอบการอนุมัติเบิกจ่ายเป็นเหตุให้มีการเบิกจ่ายเงินเกินสิทธิ์ที่จะได้รับเนี่ยส่งผลทำให้เกิดความเสียหายดังกล่าวและจะขอฝากถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินทุกท่านนะคะอยากจะฝากว่าหากพบเห็นการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมไม่เกิดประโยชน์ใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ทุกพื้นที่เรายินดีที่จะรับข้อมูลจากทุกท่านนะคะมาดำเนินการเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้จ่ายเงินงบประมาณมากที่สุดค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของการตรวจสอบการเบิกจ่ายค่าเช่าบ้านกรณีผ่อนชำระเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้านของหน่วยงานท้องถิ่นแห่งหนึ่งกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณกนกวรรณขันทองนะคะนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการจากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้เป็นประจำทางสื่อของวิทยุรัฐสภาและการฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org และแอปพลิเคชันของ TP Channels นะคะรวมไปถึงช่องทางของสตง.ด้วยมีอะไรบ้างคะ
ครับสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube Channel นะครับของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ในวันและเวลาเดียวกันกับที่ออกอากาศทางวิทยุรัฐสภานะครับแล้วก็ทาง TP Channel นะครับรวมถึงสามารถติดตามสาระความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินได้ทางเว็บไซต์ www.audit.go.th รวมถึงสื่อสังคมออนไลน์นะครับต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึงแอปพลิเคชัน X นะครับ
ค่ะ และวันนี้ค่ะก็ต้องลากันไปนะคะ วิทยากรของเราคุณกนกวรรณ ขันทอง นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ จากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดชัยนาทคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ วันนี้เรา3คนลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์